ความรุนแรงของโรค SMA ความจริงที่ต้องรู้เพื่อป้องกัน โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง SMA SMA เป็นโรคพันธุกรรมร้ายแรงที่สามารถส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวและการหายใจของเด็กได้อย่างรุนแรงมีอัตราการเกิดในประเทศไทยประมาณหนึ่งใน หนึ่งหมื่น คนและคนไทยที่หนึ่งใน ห้าสิบหก คนเป็นพาหะโรคนี้โดยไม่รู้ตัวซึ่งเป็นจำนวนมากเป็นการตกใจ แต่ทำไมถึงมีคนจำนวนมากเป็นพาหะโรค SMA โดยไม่รู้ตัวคำตอบอยู่ที่ความผิดปกติของยีน เอส เอ็ม เอ หนึ่ง ซึ่งควบคุมการทำงานของเซลล์ประสาทสั่งการกล้ามเนื้อในไขสันหลังหากมีความผิดปกติในยีนนี้กล้ามเนื้อจะอ่อนแรงลงและส่งผลให้เกิดโรค SMA ทั้งชายและหญิงมีโอกาสเป็นพาหะเท่าเทียมกันแต่ผู้เป็นพาหะจะไม่แสดงอาการใดๆและนี่คือจุดที่มีผู้คนไม่สนใจการไม่แสดงอาการทำให้หลายคนไม่รู้ตัวว่าตนเองเป็นพาหะแต่สามารถส่งต่อความผิดปกติไปยังลูกได้หากพ่อและแม่ทั้งคู่เป็นพาหะลูกมีโอกาสเป็นโรคได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลที่การตรวจคัดกรองพาหะโรค SMA ก่อนแต่งงานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง แต่ทำไมการตรวจพาหะโรค SMA ถึงสำคัญโรค SMA สามารถรักษาได้แต่การรักษาจำเป็นต้องเริ่มต้นในวัยเด็กโรคนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูงและเด็กหลายคนต้องการการดูแลสุขภาพที่ซับซ้อนและค่าใช้จ่ายสูงหากไม่ได้รับการรักษาในวัยเด็กอาการจะแย่ลงเรื่อยๆจนไม่สามารถมีชีวิตยืนยาวได้ และนี่คือจุดที่มีความขัดแย้งยาและการบำบัดโรค SMA มีราคาแพงมากจนหลายครอบครัวไม่สามารถเข้าถึงได้ครอบครัวผู้ป่วยจึงร่วมพลังกันเพื่อร้องเรียกให้รัฐบาลบรรจุยารักษาโรค SMA ในชุดสิทธิประโยชน์ของรัฐเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาได้อย่างเท่าเทียม แต่ทำไมต้องรอจนกระทั่งรัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหากลุ่ม SMA Thailand และพันธมิตรได้ร่วมกันสร้างความตระหนักในสังคมและร้องเรียกสิทธิของผู้ป่วยโดยเข้าร่วมกิจกรรม Rare Disease Day และ Pride Month เพื่อเรียกร้องความเข้าใจและสิทธิการรักษาที่เท่าเทียมกัน และนี่คือจุดที่เราเชื่อว่าคุณจะต้องการทราบการตรวจพาหะโรค SMA สามารถทำได้โดยการเจาะเลือดตรวจหาการขาดหายของเอกซอนที่เจ็ดของยีน เอส เอ็ม เอ หนึ่ง หากพบว่าเอกซอนที่เจ็ดหายไปหนึ่งข้างหมายถึงเป็นพาหะหากหายไปทั้งสองข้างคือเป็นโรคการตรวจพาหะโรค SMA จึงเป็นสิ่งสำคัญที่คู่รักควรทำก่อนแต่งงานเพื่อป้องกันโรคร้ายแรงนี้ไว้ แต่ทำไมต้องตรวจพาหะก่อนแต่งงานการรู้ว่าตนเองหรือคู่สมรสเป็นพาหะจะช่วยให้ครอบครัวมีการวางแผนและเตรียมความพร้อมในการดูแลลูกที่อาจจะเป็นโรคได้ อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นพาหะของลูกลงได้อย่างมาก และนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้หากคุณกำลังวางแผนแต่งงานหรือมีบุตรแล้วให้พึงพานความรู้เกี่ยวกับโรค SMA และการตรวจพาหะหากคุณเป็นพาหะหรือคู่สมรสเป็นพาหะการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางพันธุศาสตร์เพื่อวางแผนการดูแลครอบครัวและลูกในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญอย่าละทิ้งโอกาสในการป้องกันโรคร้ายแรงนี้ไว้